Hello student สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องวัฒนธรรมไทยค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนอ่านหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ วัฒนธรรมไทยในหนังสือสังคมศึกษาชั้นป .สี่ นะคะ หน้า สี่สิบ ถึงหน้า สี่สิบเจ็ด แล้วตอบคำถามในใบงานค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันตอบคำถามนะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานของนักเรียนขึ้นมาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ให้นักเรียนเติมคำตอบให้ถูกต้องค่ะอ่ะ ทีนี้ในใบแรกนะคะจะมีอยู่สองคำถาม ทีนี้เรามาดูที่คำถามแรกเป็นเรื่องลักษณะของวัฒนธรรมนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ ลักษณะของวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่เป็นสิ่งดีงามอ่ะทีนี้อันนี้ก็ตอบว่าควรค่าแก่การนำไปประพฤติปฏิบัติต่อกันและสืบสานต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่สองเขาถามว่าวัฒนธรรมสามารถถ่ายทอดได้ ก็คือการสั่งสมทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษจะถูกถ่ายทอดสู่ลูกหลานเพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ไว้สืบต่อกันมาค่ะ และต่อไปข้อที่สามนะคะ วัฒนธรรมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็คือวัฒนธรรมมีความเปลี่ยนแปลงไปมากทั้งด้านชีวิตความเป็นอยู่และอาหารการกินค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ และต่อไปนะคะเป็นประเภทของวัฒนธรรมอ่ะข้อแรกวัฒนธรรมทางวัตถุ ทีนี้เราก็จะตอบว่าสิ่งที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและถ่ายทอดความรู้สืบต่อกันมาเช่นเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะ และข้อต่อไปนะคะ วัฒนธรรมทางวัตถุก็คือสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของคนไทยเช่นภาษาถิ่นค่ะอ่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในใบงานได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะเป็นใบงานที่สองเรื่องความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมค่ะอ่ะทีนี้ให้นักเรียนดูที่ข้อแรก เขาถามว่าวัฒนธรรมทางภาษาก็คือสำเนียงภาษาแตกต่างกันออกไปในแต่ละภูมิภาค เรียกว่าภาษาถิ่นค่ะ และต่อไปข้อที่สองนะคะ วัฒนธรรมด้านอาหารการกินก็ก็คือใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นที่แตกต่างกัน และอาหารที่ปรุงก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันไปตามรสนิยมของแต่ละภาคค่ะ และข้อที่สามนะคะ วัฒนธรรมด้านการแต่งกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมดูสวยงามไปตามยุคตามสมัย ขณะเดียวกันก็ยังนิยมแต่งกายตามแบบสากลนิยมกันอย่างแพร่หลายค่ะ และต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ วัฒนธรรมด้านการแสดงและการละเล่นพื้นเมืองค่ะ ภาคเหนือเช่นการฟ้อนเล็บ ภาคกลางเช่นเล่นลิเก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นหมอลำ และภาคใต้เช่นรำมโนราค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ประเพณีพื้นเมืองก็คือ ภาคเหนือเช่น ประเพณีสืบชะตา ภาคกลางเช่น ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่น ประเพณีบุญบั้งไฟและภาคใต้เช่น ประเพณีสารทเดือนสิบค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในใบงานค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปส่งครูอยู่ในไลน์นะคะค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องวัฒนธรรมไทยอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เรื่องสินค้าและบริการ See you again แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ